bitcoin กลับมาร้อนแรงอีกครั้ง เหมืองเราก็เริ่มกลับมาเปิดกันเหมือนเดิม คราวนี้ก็สดไปด้วยกันนะครับ หลังจากที่ห่างหายจากการ ขุดเหมืองกันมานาน <laughs> ผมก็เริ่มลืมๆแล้ว ขั้นต้นเลยก็ทำตามผมเลยครับเราจะมาขุด BTC หรือ bitcoin กันยังไงนะครับ ขั้นแรกเลยเนี่ยให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ nicehash.com นะครับ เสร็จแล้วก็ให้ทุกคนทำการลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับทำตามผมไปเลยนะครับทำทีละขั้นนะ เสร็จแล้วก็หลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็ล็อกอิน ผมจะไม่อธิบายอะไรเยอะๆนะครับ ถ้าใครไม่ทันก็ไปย้อนดูเอานะครับสำหรับมือใหม่ก็ย้อนดูได้นะ pause แล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่เยินเยอะมากผมก็ล็อกอินก่อน หลังจากที่ลงทะเบียนกันเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมทำตามคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนตามทำตามกันไปเลย นะครับ ลงทะเบียนเสร็จปุ๊บผมก็มาล็อกอิน เราจะมาดูกันนะครับว่าเขาขุด bitcoin กันอย่างไรนะครับ ตอนนี้ผมก็ขุด bitcoin มาได้ 27 สตางค์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือผมขุดไว้ อยู่ 1 ตัว ตอนนี้มัน active อยู่ 1 ตัวนะครับ ตอนนี้ active อยู่ 1 ตัว อันนี้ไอการที่เราจะทำอย่างเงี้ยแล้วเราจะได้ตังค์จะทำยังไงครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง มาตรงนี้ก่อนเลยครับ mining mining เนี่ยครับ ตรงนี้ครับ mining ตรงนี้ครับ mining ที่แปลว่าเหมืองเนี่ย ขุดเราจะขุดละ เราจะไปหาเงินกันหาทองกัน หาอะไรหาเหรียญกันเอากดที่ mining กดที่ mining เสร็จใช่ไหมครับไอ้ตรงค่าต่างๆ ผมยังไม่สอนอ่านนะครับ กดที่ mining เสร็จก็ทำตามผมไปเลย ก็มาดูดาวน์โหลด miner or add ASIC กดตรงนี้ครับ กดเสร็จปุ๊บก็ให้เลือกตัวนี้ครับสำหรับ Windows นะครับ ตัวอื่นผมไม่ได้แนะนำไม่ได้ทำให้ดู nicehash miner กดตัวนี้ครับ กดดาวน์โหลด ไปอย่างรวดเร็วทันใจ ไม่ได้ทำมานานนะครับ ก็สดไปพร้อมกันถ้าติดขัดประการใดก็ขออภัยด้วยสำหรับคนที่อยากจะได้ bitcoin มานะครับ เปิดคอมก็ได้เงินแต่ คำนวณค่าไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมาสอนวิธีคำนวณค่าไฟต่างหากนะครับ กดตัวนี้ครับดาวน์โหลด nicehash Miner 3.0.5.6 อะไรนะครับสมมติว่าผมเอามันไว้ที่ไหนดี เอาไว้ในดาวน์โหลดแล้วกันนะครับผมกด save ให้มันดาวน์โหลดมาปุ๊บมันก็จะดาวน์โหลดนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันจะอยู่ตรงนี้ครับสำหรับ Chrome นะครับ ดาวน์โหลดเสร็จเราก็ไป install กันเลยนะครับ install ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเงินมันจะงอกขึ้นมาเองนะครับ แต่อย่าลืมคำนวณค่าไฟนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ไม่ใช่ดูแต่เงินที่ได้นะครับคำนวณค่าไฟด้วย เดี๋ยวดูมาสอนวิธีการถอนอีกว่าถอนออกมายังไงนะครับ กด run นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ไปขุดนะ เดี๋ยวหลายๆ คนก็จะหาว่าผมไปชวนเล่นการพนัน โอเค ก็ accept install นะครับ ผมก็ install แล้ว นะครับพอได้ install เสร็จก็ run nicehash miner ก็คือเราจะต้องมา start มันด้วยนะครับ มันก็เตรียมตัว run มันก็จะ detect hardware เรานะครับบนเครื่อง อันนี้ผมแนะนำเลยนะเครื่องผมเครื่องนี้ไม่มีการ์ดจอ เราขุดไปทั้งแบบไม่มีการ์ดจอเนี่ยแหละ เพราะว่ามันสามารถใช้สเปคต่ำๆได้นะครับ แต่ถ้าไปขุด Ethereum อาจจะต้องใช้การ์ดจอที่แรงหน่อย อันนี้ผมไม่ได้ใช้การ์ดจอเลยนะ ถ้าไม่ได้ใช้การ์ดจอเนี่ยมันก็จะ ขุดได้น้อยหน่อยนะครับ แต่ก็ดีกว่าไม่ได้ตังค์ อันนี้คือให้รู้วิธีการมันเฉยๆสำหรับบางคนที่อยากลองนะครับ เพราะว่าตอนนี้การ์ดจอมันก็ราคาสูงอยู่ นะครับ ก็ลองขุดเล่นๆแบบไม่มีการ์ดจอไปเนี่ย คอมผมก็ไม่ได้สเปคแรงอะไรนะครับ แต่อยากให้ดูว่ามันได้ตังค์จริง นะครับ พอเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ลงมาดูข้างล่าง หลังจากที่มัน install ใช่ไหมครับ ก็ลงมาดูข้างล่างเนี่ยเห็นไหมครับ ก็คลิกมันขึ้นมานะครับ มันจะเป็น shortcut นะครับอยู่หน้าจอ เดี๋ยวนะผมโชว์ก่อน พอดีผมปิดหน้าจอไปหน้าจอมันรกหน่อย นี่มันจะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้ nicehash อยู่หน้าจอครับ ดับเบิลคลิกมันขึ้นมา มันไม่ค่อยอยากจะขึ้นนะครับ <laughs> อ่ะก็ตัวนี้เนาะพอมันขึ้นมาอย่างนี้เสร็จแล้วก็กด start มัน start mining เห็นไหมครับ mining มันก็จะกด start มันก็จะ start ตื้อเมื่อกี้มัน detect hardware เราเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ บางคนอาจจะนานหน่อยนะ ถ้าเครื่องช้า มันก็จะ detect hardware เรา มันก็จะวิ่งตึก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 ในระหว่างที่ตัวนี้มันทำการขุดอยู่นะครับทำการ run อยู่เนี่ย เราลองกลับมาดูที่หน้า dashboard มันสิครับ เข้าไปที่หน้าจอที่เราล็อกอินเข้ามาเมื่อกี้นะครับ ที่ล็อกอินเข้ามานะครับ อันอื่นผมไม่ได้สอนนะ ก็คือเข้ามาที่NiceHash เหมือนเดิมมาหน้าแรกของเราเนี่ยครับ ที่ผมบอกนะครับที่เข้ามาแล้วมี dashboard mining exchange market wallet อะไรนะครับ เราก็เข้ามาตรงนี้ก่อนเห็นไหมครับ ตอนนี้ผมก็ขุดไปได้ 27 สตางค์แล้วนะครับ แล้วก็มาดูว่านี่ผมมีอยู่ 2 ตัวเห็นไหมครับ ตอนนี้ผมเปิดตัวนี้ไว้ 2 เครื่อง มี worker 1 แล้วก็ worker 1 ตัวนี้ครับ มันก็ run อยู่เห็นไหมครับ ตอนนี้มัน run อยู่ mining มันก็จะบอกของผมว่าเป็น2 of 2 เห็นไหมครับ2/2เนี่ย device คือตอนนี้ของผม run ขุดตัวนี้อยู่ 2 ตัว นะครับ อีกตัวหนึ่งมีการ์ดจอมันก็จะแรงหน่อย มันก็จะเร็วหน่อย ตัวไม่มีการ์ดจอมันก็จะขุดได้ช้า มันจะคำนวณให้เราเลยครับว่าใน 1 วันเนี่ย ของผมตอนนี้มันคำนวณว่า ขุดได้ 24 ชั่วโมงเนี่ยขุดได้รวมกันได้7บาท55 สตางค์เห็นไหมครับ แล้วก็ อันนี้ก็อ่านเอาแล้วกันเนาะมันก็ยัง unpaid 31 สตางค์อะไรเนี่ยครับ ก็ผมไม่ได้อธิบายอะไรมากมาย ก็คือเพียงแต่ให้รู้ว่า หลังจากที่เรา run มันเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ ยอดเงินเห็นไหมครับ กลายเป็น 31 สตางค์แล้วเห็นไหมครับ อันนี้ของผมใช้ 2 เครื่องรวมกันนะครับ ก็เหมือนว่าไม่ได้มาทำเป็น rig หรือว่ามาทำเป็นการ์ดจอ 1 เครื่องมีหลายการ์ดจอนะครับ ผมเอาเป็นแบบ เครื่องหนึ่งไม่มีการ์ดจอ อีกเครื่องหนึ่งมีการ์ดจอ แล้วลอง run ให้ท่านสมาชิกดูนะครับว่าสำหรับคอมที่ไม่แรงก็สามารถขุดบิตได้นะครับ เพียงทำแค่นี้ครับก็คือลงโปรแกรมของ nicehash นะครับที่เขียนว่ามัน miner เนี่ยครับเนี่ยครับตัวเนี้ย ดาวน์โหลดโปรแกรมตัวนี้มาเสร็จแล้วก็ลงแล้วก็ run เท่านั้นครับ มันก็จะบอกมันก็จะโชว์ตรงนี้เราขึ้นมา rig name ผมไม่ได้แก้ไม่ได้อะไรนะครับ ก็คือ default ไปเลย อาจจะเร็วนิดนึงใครไม่ทันก็ไปย้อนดูเอาแล้วกันนะครับ ก็นี่ก็เป็นวิธีการ ขุด bitcoin นะครับ ผ่านคอมพิวเตอร์ที่ไม่ต้องแรงมากก็ได้นะครับ มันก็จะได้เงินมา แต่อย่าลืมคำนวณค่าไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะมาคำนวณค่าไฟให้ดู แล้วเดี๋ยวพอมันครบตามกำหนดของมันเนี่ย เราก็จะมาดูวิธีการถอน ออกจากที่นี่กันว่ามันเอาเงินออกจาก bitcoin ของ nicehash เนี่ยยังไงนะครับเนาะแล้วใครสนใจก็ ทิ้งคำถามไว้ข้างล่าง แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่าวิธีการเอาออกยังไง แล้วก็วิธีการคำนวณค่าไฟยังไง นะครับ ส่วนใครสนใจก็คลิกที่ลิงก์ข้างล่าง แล้วก็ สมัครแล้วก็ ลอง run โปรแกรมนี้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเป็น เดี๋ยวผมให้ดูหน่อยดินั่งดูไปด้วยกันก่อนสักหน่อยหนึ่งแล้วกันอ่ะนี่นะครับ ตอนนี้มันก็ถ้าการ์ดจอแรงๆ ตัวนี้มันขึ้นปึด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 เลยนะครับ เพราะตอนนี้เหรียญ1 bitcoin มันเท่ากับ1ล้าน น่าจะ1ล้าน2แสนหรือว่า1ล้านแสนกว่าๆนะครับณเวลานี้นะครับวันที่ 8 เดือน 1 มกราเห็นไหมครับ ตรงนี้ของผมก็เป็น 33 สตางค์ก็ดีกว่าไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าถอนออกมาได้เลยนะครับ ต้องครบกำหนดที่เขากำหนดก่อนนะ แต่ตอนนี้ผมเพิ่งจะเข้ามาผมไม่รู้ว่า มันต้องกำหนดเท่าไหร่แล้วถอนออกแล้วค่าธรรมเนียมเท่าไหร่อะไรยังไง เพราะว่าไม่ได้ขุดมานาน ก็ไม่ขอเล่ารายละเอียดมากนะครับ ก็แค่มาแสดงวิธีการ ขุด bitcoin ให้ดูเฉยๆนะครับ ก็คือย้อนนิดนึงก็คือเข้ามา ล็อกลงทะเบียน nicehash ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็มาดูที่ mining เสร็จแล้วก็กดดาวน์โหลด ดาวน์โหลดแล้วก็ run เท่านั้นแหละครับ จบเลย run แล้วก็รอดูตังค์ นะครับ แล้วส่วนการเอาออกยังไงก็เม้นกันข้างล่างเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดู เห็นไหมครับ มันก็คำนวณให้ดูแล้วว่า 1 วันผมจะได้ประมาณ 12 บาท สำหรับ 2 เครื่องที่ผมเปิดเอาไว้ก็คือเครื่องหนึ่งมีการ์ดจอ เครื่องหนึ่งไม่มีการ์ดจอนะครับ ขอจบการรีวิวการขุด bitcoin การขุด BTC นะครับ ด้วยเหมืองของ nicehash แต่เพียงเท่านี้ครับ ใครสนใจก็ลองทำตามดูนะครับ ส่วนใครมีข้อคิดเห็นหรือข้อสอบถามอะไรก็ ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบครับ สวัสดีครับ